พุทซ้ายโทขวาพุทซ้ายโทขวาพุทซ้ายโททำไปเรื่อยๆดูซิว่ามันจะไปคิดเรื่องอื่นได้ต่อไหมสติอ่ะมันจับได้ทีละอย่างเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ
เปิดกล้องไปเลย
เอาสติมาอยู่กับกายขวาพุทซ้ายโททำไปขวาพุทซ้ายโทขวาพุทซ้ายโททำไปเดินไปอย่าหยุดถ้ามันยังคิดอยู่เดินต่อถ้ามันยังคิดอยู่เดินต่อเดี๋ยวเหนื่อยมันจะหยุดคิดเอง
หากล้อง แล้วเดี๋ยววนเมาครับเดินวนมาจะเดินกลับ กันเลยครับเชิญเลย
อืม
ไปนะ
ครับครับสวัสดีครับ อนุโมทนานะที่ได้ยินได้ฟังธรรมกันนะครับวันนี้ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของจิตก่อนว่าจิตอ่ะมันน่าว่าธรรมชาติของมันคือหลุดไปคิด จิตเนี่ยมันเข้าไปรู้เนาะจิตมันคือตัวรู้มันเข้าไปรู้ความคิดรู้ความคิดรู้ความคิดทีนี้ถ้าเราเพลินไปกับมันอ่ะมันก็จะคิดต่อไปเรื่อยๆถูกปะทีเนี้ยถ้ามันคิดอ่ะให้รู้ไว้เลยว่าอ๋อมันหลุดไปคิดเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของจิต การที่มันจะหลุดไปคิดเนี่ย ไม่มีอะไรที่ต้องไปเครียดเลยเพราะว่ามันหลุดไปคิดมันมันเป็นธรรมชาติของมันเราก็แค่หน้าที่ของเราคืออะไรกลับมาอยู่ที่พุทโธถูกปะดึงกลับมา เดี๋ยวมันจะหลุดไปคิดอีกแน่นอนไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกังวลกับความคิด รู้ว่าหลุดไปเมื่อไหร่ดึงกลับมาแล้วพุทโธรู้ว่าหลุดไปเมื่อไหร่ดึงกลับมาแล้วทำพุทโธแค่นี้เองอืม มันเป็นธรรมชาติของมันไม่ต้องไปกังวลว่าเอ้ยทำไมฉันไม่หยุดคิดมันไม่หยุดคิดอยู่แล้วเพราะมันเป็นหน้าที่ของมันเออ มันเป็นธรรมชาติของมันที่มันจะต้องหลุดไปคิด อย่าลืมถุงสีขาวบนเวทีของอาจารย์อ๋อได้จ้าไม่ลืมไม่ลืมอ่ะพูดแล้วก็หยิบเลยอ่ะ แวบ
โอเคเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยลูก กล้องส่งกล้องเลยครับ
อนุโมทนาด้วยนะเดี๋ยวให้ดูแถวแป๊บหนึ่งอ่ะให้ดูแถวให้ดูแถว นี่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 แถวยาวนู่น
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
โดดอิสอะแถวแถวอยู่โน่นนั่นท้ายแถวนั่นท้ายแถวนะฮะทุกคน นี่โอเค
เข้าไปแล้วมองมองกล้องได้เลยนะครับเชิญเลยครับเข้าไปเลยครับ
ยาวเบื้อยเลยใช่ สวัสดีอาจารย์และมีทุกท่านอนุโมทนาด้วยนะครับสวัสดีนะครับ
เข้าไปแล้วมองกล้องแล้วก็ยิ้มเลย เชิญเลยครับเชิญเลย
อืมพระทำผิดกว่าแต่ที่ไม่มีใครโจมตีเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครหรอกไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไร
เดี๋ยว
หน้าที่ของเราคืออะไรกลับมาแก้ที่ตัวเองถูกปะ
มาตรงนี้หน่อย
ชี้เพดานทำไม <laughs> ชี้แถวโว้ยชี้แถวแถวอยู่นู่นไงแถวอยู่นู่นนู่นนู่น
อันนี้เดี๋ยวแล้วพูดนะครับ
อยากไปฟังธรรมกับอาจารย์เข้าช่วงบ่ายได้ไหมต้องไปที่ที่อาจารย์บรรยายนะฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ตอนนี้อาจารย์เออ
ให้มันไวๆ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกผมก็ต้องไปเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปบรรยายที่โคราชนะเป็นเป็นราชภัฏเขาไปไปขอฮอของฮอฮอของ Terminal Twenty-One ที่โคราชเขาไปเช่าฮอมาก็คือนักศึกษาพันห้าร้อยคนพรุ่งนี้
เช็ดเลนด้วยนะเช็ดเลนด้วยนะ เชิญเลยครับเชิญเลย
อาจารย์จะบรรยายวันพรุ่งนี้ที่ Terminal Twenty-One เออ
เชิญเลยครับเชิญเลยเสร็จแล้วเชิญเลย แล้วเถอะมาตรงนี้เลยจะได้ไวๆโอเค
ไปเจอกันได้นะคนโคราชนะไปเจอกันได้นะครับผมคนนอกเข้าได้ ได้ปะวะ เอาอีกแล้วเดี๋ยวพูดผิดโดนด่าอีกผม
โอเคเข้าเลยครับเข้าเลยส่งกล้องเลยครับส่งกล้องเลย
เดี๋ยวเซ
เข้าเลยครับเข้าเลย
โอ้ เอฟ ซี เข้าไม่ได้มีแต่แอดมินที่ไปนะครับแล้วก็นักศึกษา หนึ่งพันห้าร้อยคนทุกคน
เข้าเลยครับเข้าเลย
โทษที
มาตรงนี้ครับ
กราบขออภัยด้วยฮะ ตอนแรกคิดว่าจะไปเจออาจารย์ที่พุทธมณฑลสายสองแต่ปวดขามากเลยกลับมาบ้านเสียดายจังเอาหรอกลับบ้านไปแล้วเหรอครับ
เข้าเลยครับเชิญเลย เข้าเลยครับเสร็จแล้วครับ เข้าไปแล้วมอง
ไม่เป็นไรนะอยากไปฟ้องอาจารย์จะไปฟ้องเรื่องอะไรฮะ อาจารย์ไปนอนที่โน่นเลยเหรอคะไม่ได้ไปนอนนะ
เชิญเลย ส่งกล้องเลยครับ
เช่าเฮลิคอปเตอร์นี่เรารู้หรือเปล่าว่าการเช่าเฮลิคอปเตอร์มันต้องยุ่งยากขนาดไหน <laughs> เอกสงเอกสารเอ่ย
เชิญเลยครับ
ราคาเช่าก็ไม่ได้ถูกเด้อ
โอเคครับ
ร้อนไหมคุณแหลมในห้องแอร์เย็นครับแต่เดี๋ยวพอออกไปข้างนอกก็ร้อนแล้วฮะ ประเทศไทยนะฮะ พันห้านี่ถือว่าเยอะแล้วบรรยายสดพันห้าใช่นักศึกษา หนึ่งพันห้าร้อย คน
เข้าไปแล้วมองกล้องเลย
เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะได้ฟังการสนทนาธรรมที่มีความสนุกนำไปปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องใช่ครับ ดูอยู่ที่พังงา
เจพี่เชิญเลยครับ
ขี่โดรนไปโอ้ ขี่โดรนไป
กล้องเดียวสองคนกล้อง
นี่เราอยู่อะไรฮะนี่เราอยู่ในอเวนเจอร์เหรอฮะทำไมมีโดรนที่เราสามารถขี่ได้ด้วย
เชิญครับพี่เชิญเลย
เจอกันที่พุทธมณฑลสายสองนะครับเจอกันนะ พรุ่งนี้ไลฟ์สดไหมไลฟ์สดครับคนนอกเข้าไม่ได้นะ
กล้องเลย
Terminal Twenty-One เขาขอให้เป็นของนักศึกษากับเจ้าหน้าที่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คน สวัสดีค่ะน้องแหลมสวัสดีครับ
โอเค
คนนอกเข้าไม่ได้กี่โมงพรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบโมงอาจารย์บรรยายสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งก็น่าจะแบบสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็ถ่ายรูปฉ่ำๆอีกประมาณชั่วโมงนึงอะเออเสร็จน่าจะประมาณเที่ยงครึ่งนะ
เข้าไปมองกล้องเลยนะ
มาระยองบ้างไหมมีไปแล้วจ้ามีไปบ่อยด้วยจ้าเดี๋ยวมีไปอีกจ้า มีแล้วมีไปมาแล้วมีกำลังจะมีไปอีก แล้วจะมีต่อไป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
<laughs> จะมีไปต่อเออ
กล้องเลยครับแมสถอดไหมแมสถอด เชิญเลยครับเชิญเลย โอ้ขอบคุณครับแม่อาจารย์ใช่ไหม นี่ให้อาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์ไม่ได้นั่งฮอไปใครจะไปนั่งฮอไปค่าเช่าแพงจะตาย ต่อในเกวียนไหมเดี๋ยวอาจจะลงไลฟ์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่นู่นนะครับเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะได้พักผ่อนเนาะให้อาจารย์พักบนรถหน่อย
เชิญเลยครับเชิญเลยสองคนเนาะ
มาบรรยายตรงนี้ก็เหนื่อยอยู่นะใครเป็นตากล้องคะ
สามคนโอเค กล้องอยู่ไหนครับ
ตากล้องนู่น ก็จะสลับกันนะฮะตากล้องมีพี่หมีนะฮะ
สี่คนโอเคยืน
โน่นตอนนี้พี่หมีจะเป็นคนนับคิวนี่ตากล้องแอดมินปัดนะครับ
ได้ คนละรูปได้เลย หนึ่งกล้องสี่คนกล้องสี่คนเชิญเลยครับ
นี่แอดมินปัดแล้วก็ซังกุงจะเป็นคนรับมือถือนะฮะซังกุงปกครอง นะฮะผู้ประเคนวิตามินนะฮะ
กล้องนี้สี่คนนะกล้องสี่คนเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
อิมพีเรียลสำโรงมีมาไหมคะสำโรงไม่เห็นมีเชิญมาเลยจ้า ข้างนอกอากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกใช่ผมว่าไม่แน่ใจว่าเป็นฝนหรือฝุ่น
อ๋อ
เอาดีๆ <laughs> พี เอ็ม หรือเปล่ามันมืดๆครึ้มๆแต่ว่าไม่ได้กลิ่นฝนเลยนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับจะเข้าไปสี่คนไหมครับ
ปกติเวลาฝนฝนมันจะตกอ่ะมันจะตกจากที่ไกลๆแล้วลมอ่ะมันจะพัดกลิ่นของดิน
เชิญครับเชิญ
กลิ่นของหญ้ากลิ่นของ
ฝั่งละสองครับฝั่งละสอง
กลิ่นของธรรมชาติอ่ะกลิ่นของต้นไม้อะไรเงี้ยมันจะพัดมาตรงที่ที่มันจะไป
ฝั่งละสองเลย
เออมันจะได้กลิ่นของฝนมาก่อนแล้วฝนถึงจะตกแต่นี่ผมไม่ได้กลิ่นฝนเลย
เรียบร้อยครับเชิญเลยครับ
ก็เลยเออไม่รู้สิตกมั้ง
ได้ครับ
ช่วงนี้หมดแรงทำงานค่ะขอธรรมะให้กำลังใจด้วยค่ะ จุดไฟเหมือนคนอารมณ์แบบฟีลแบบหมดไฟใช่ไหมอาจารย์เคยบอกว่าให้จุดไฟที่หัวจะได้รู้
เซ็นขอสั่ง เข้าไปเลยครับเชิญเลย
<laughs> เอาจริงๆถ้าหมดแรงทำงานอ่ะให้เห็นโทษของมันว่าการที่เราไม่ทำงานอ่ะมันจะเกิดโทษอะไรได้บ้างจากสิ่งที่เรา
เดียวเดียว
หยุดทำงานเออการที่เราแบบหมดแรงแล้วไม่อยากจะทำงานแล้วอยู่เฉยๆดีกว่าเนี่ยมันจะเกิดโทษภัยอะไรบ้างหนี้สินที่เรามีอยู่มันจะได้รับการแก้ไขไหมคนในครอบครัวคนที่เราต้องรับผิดชอบเราจะดูแลเขาได้ไหมถ้าเราหยุดทำงานหรือแม้แต่ถ้าเราไม่มีใครเลยเราอยู่คนเดียวถ้าเราไม่ทำงานเราจะมีเงินมาหาอาหารให้ตัวเองได้ไหมเราจะมีเงินจ่ายค่าที่ค่าเช่าบ้านหรือค่าเช่าหอพักหรือค่าบ้านค่ารถค่าลาต่างๆเราจะมีเงินตรงส่วนนี้ไหมแล้วถ้าเราไม่มีเราจะไปพึ่งใครแล้วถ้าเราพึ่งใครไม่ได้เราต้องทำไงก็ต้องกลับมาพึ่งตัวเองต้องกลับมาที่อะไรกลับมาที่ตัวเราเองโดยการหางานทำเพิ่มถูกปะสุดท้ายแล้วถ้าเราหมดแรงทำงานวิธีที่ดีที่สุดคือการที่เราอ่ะจะต้องเห็นโทษของมันว่า
รวม ถ่ายเสร็จแล้วไปยืนรอตรงนู้นนะครับ เชิญเลยครับ เข้ามาใกล้ๆ เชิญครับ
ว่าการที่เราไม่ทำงานแล้วเนี่ยมันจะเกิดโทษภัยอะไรบ้างภัยเวรอะไรจะเกิดกับเราถ้าเราขี้เกียจถูกไหมอ่านี่แหละคำตอบ
เข้ามารวม
โอ้ยแถวใกล้หมดแล้วทุกคนเดี๋ยวจะได้ไปแล้วนะหายใจจันหายใจทันไหมนะ เออผมมาแปลกใจมากเวลาพูดอะไรแบบนี้แล้วแบบมันออกมาต่อเนื่องอ่ะมันออกมาต่อเนื่องของมันนะฮะมันไหลทำมันไหล
โอเคเรียบร้อยครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยพี่พี่อยากมาตรงนี้
ตรงสายสองนะครับ ห้าโมงนะทุกคนอาจารย์บรรยายตรงพุทธมณฑลสายสองห้าโมงนะครับหมู่บ้านพุทธมณฑานะ ถูกป่ะ
เชิญเลยครับพี่
ไม่ใช่หมู่บ้านพุทธมณฑาด้วยขออภัยชุมชนฤทธิ์พัฒนาอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองชุมชนฤทธิ์พัฒนา ชุมชนฤทธิ์พัฒนานะทุกคน
มองกล้องเลยนะครับมองกล้องด้วยนะครับ
อืม
เชิญครับ
เดี๋ยวอาจารย์บรรยายตอนห้าโมงนะครับ ที่ชุมชนฤทธิ์พัฒนานะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันได้นะครับ
โทรศัพท์ครับ
อาจารย์บรรยายตอนห้าโมงชุมชนฤทธิ์พัฒนาที่พุทธมณฑลสายสองนะซอยสามเออ
โทรศัพท์ เปิดกล้องด้วยนะครับผม
แขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพ
สองคนครับสองคนเชิญเลยครับ
โอ้โห นี่ให้ที่อยู่ไปส่งไปรษณีย์ไปได้เลยเนี่ยถ้าให้เลขไอ้นั่นมา
คนละฝั่งครับคนละฝั่ง
อยู่สายสี่ไปตอนนี้ไปทันครับอาจารย์บรรยายห้าโมงนะ
ถ่ายเดี่ยวใช่ไหม เอาคู่
อาจารย์บรรยายที่ชุมชนฤทธิ์พัฒนาพุทธมณฑลสายสองนะ search ใน Google ได้เลยนะเจอนะฮะ search ไปเลย
โอเคเชิญเลยครับเชิญเลย
เดี๋ยวไป
พุทธมณฑลสายสอง พุทธมณฑลสายสองนะครับฤทธิ์ชุมชนฤทธิ์พัฒนาเออ
เดี๋ยว
สี่โมงกว่าแล้วแอดมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ตรงนี้มันไม่ได้ไกลประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งเดินทาง
กล้องเลยครับ
กาแฟยังจ้าโอ้วันนี้ได้กินกาแฟแล้วครับสองแก้ว
ได้ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยสองคนก่อนก็ได้หรือว่าสามก่อนก็ได้ครับ
วันนี้ถือว่ากินน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรหลับหลับมาเยอะแล้วผมนอน <laughs> อยู่บนรถก็นอนแบบโอ้เพลียมาก อาจารย์ก็ นอนเหมือนกันพักผ่อน
มองกล้องครับ
รถติดเนอร์ใช่
เรียบร้อยครับใครจะถ่ายสอง
ไม่เป็นไรตามเหตุตามปัจจัย
ได้ครับได้
เพราะว่าผมโทรโทรไปหาที่ทางที่ชุมชนฤทธิ์พัฒนาแล้วนะครับผู้เชิญนะเนาะเขาก็บอกว่าไป late ๆได้เพราะว่า
เรียบร้อยครับเชิญเลยครับเข้าเลย
ส่วนใหญ่คนเขาจะเลิกงานประมาณห้าโมงไงเขาก็จะทยอยทยอยมากันนึกออกไหม
ขอโทรศัพท์ด้วยครับ ขอโทรศัพท์ด้วยครับ
อืม ก็เลยแบบ เดี๋ยวไป late ได้เออไป late ได้ไม่เป็นไร
เชิญเลยครับเชิญเลย
ตามเหตุตามปัจจัย ขอปรึกษาหน่อยครับบางครั้งรู้สึกตัวเองไร้ค่าทำอะไรไม่ดีสักอย่างจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีครับเพราะมันกระทบกับการทำงานบางครั้งครับไออาการ
ตัวหนึ่ง กัน เชิญเลยครับเชิญเลย
คิดว่าตัวเองไร้ค่าเนี่ยผมเคยเป็นตอนนี้ผมเป็นซึมเศร้าเนี่ยอาการอย่างนี้เลยเป็นความรู้สึกว่าตัวเองแบบทำอะไรก็ไม่ดีเว้ยมันไม่มีแบบเวลาเราไปหยิบจับอะไรมันรู้สึกว่ามันไม่เจริญขึ้นมาเลยเว้ย
เชิญเลยครับเชิญเลย ไปยืนรอตรงนี้แล้วครับไปยืนรอ
แล้วมันก็รู้สึกว่าเออทำไมเราถึงไม่มีค่าต่อใครสักคนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จ
โอเคเข้าเลยครับเข้าเลย
วิธีการก็คือเราต้องกลับมายอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่าเฮ้ยความสามารถของเราอ่ะมันมีเท่านี้เว้ยเราอ่ะไม่ได้ผิดอะไรในเมื่อมันมันมีเท่านี้แล้วเรา
เชิญเลยครับเชิญเลย
แล้วมันเป็นความผิดอะไรเหรอที่จะต้องไร้ค่าถูกป่ะ
ส่งโทรศัพท์ให้เลย ไปรอตรงนี้
มันมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องโทษตัวเองเลยว่าเราทำนั้นไม่ดีทำนี้ไม่ดีเราทำได้หลายๆอย่าง
เชิญเลยครับเชิญเข้าไปเลยมองกล้องด้วยนะครับ
แต่เราอาจจะทำได้ไม่แบบไม่ได้ the best ในทุกๆอย่างอ่ะแต่เราทำได้หลายๆอย่างอ่ะนี่คือข้อดีของเราแล้วยอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่านี่ก็เป็นข้อดีของฉันเหมือนกัน
ครึ่งตัวครึ่งตัว อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องนี้ครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้ฉันไม่เก่งฉันแย่อันนั้นฉันไม่เก่งฉันแย่แต่เราเล่นทำได้ทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย
อันนี้ครึ่งตัวครับเชิญครับเชิญ
เหมือนเป็ดอย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมรับว่าข้อดีของเป็ดมันก็มีใช่ปะเราเราต้องยอมรับความจริงตรงนี้ก่อนแล้วไม่ต้องโทษตัวเองการที่เรามองว่าตัวเองไร้ค่าแปลว่าอะไรแปลว่าเราอ่ะกำลังโทษตัวเราเองอยู่ว่ามันไม่มีอะไรดีเลยเว้ยในตัวฉันอย่างเงี้ย เราอ่ะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่ไม่ยอมรับความดีในตัวเองอ่ะมันมีนะผมเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันจริงๆแล้วเราเป็นคนเก่งเว้ยเพียงแต่ว่าเราไม่ใช่ the best ในด้านใดด้านหนึ่งเราอ่ะทำได้หลายๆด้านเป็นเป็ดที่แบบคอยเคลียร์คอยจัดการได้หลายๆเรื่องอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เป็นข้อดีของเราแล้วเอาข้อดีตรงเนี้ยมาพัฒนาสิเออเราทำได้หลายอย่างใช่ไหมก็ทำไอ้ที่ทำได้หลายๆอย่างอ่ะก็พัฒนาตัวเองสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้เราเก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าตอนนี้เรามองว่าตัวเองไร้ค่า เราต้องทำให้ตัวเองมีค่าขึ้นมาสิถูกไหมไม่ต้องไปถล่มตัวเองถ้าเรามองว่าตัวเองไร้ค่าแล้วเรายิ่งซ้ำเติมตัวเองอ่ะใครทุกข์อ่ะก็ตัวของเราเองถูกไหมเราเนี่ยเห็นป่ะมันก็กระทบกับการทำงานของตัวเองใช่ป่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าฉันจะต้องเก่งด้านใดด้านหนึ่งที่สุดไม่จำเป็นคนเก่งกว่าเรามันมีอยู่แล้วถูกป่ะในโลกอ่ะ เราไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยแค่ยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ แค่นั้น แล้วถ้าเรารู้สึกไม่ดี ทิ้งอารมณ์ให้เป็น ต้องรู้จักทิ้งอารมณ์ให้เป็นด้วยไม่ใช่อะไรมากระทบโอ้รู้สึกไม่ดีแล้วอะไรมากระทบโอ้รู้สึกไม่ดีแล้วต้องหัดทิ้งไอ้ความรู้สึกไม่ดีเนี้ยออกไปจากตัวเราบ้างอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้พวกนี้การที่เราเป็นทุกข์เพราะว่าอะไรมันมากระทบใจเราเนี่ยเรารู้สึกไม่ดีกับความว่าความห่วยแตกของเราอ่ะ เนี่ยมันมากระทบใจเราแล้วถ้าเราทิ้งอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ใครจะทิ้งอารมณ์แบบนี้ให้เราอ่ะถ้าไม่ใช่ตัวเราจริงไหม วิธีการง่ายมากไปเดินจงกรมนี่ไล่ไปเดินจงกรมอีกแล้วขวาพุทธซ้ายโทขวาพุทธซ้ายโทแล้วมันจะทิ้งอารมณ์ตัวนี้ได้ เห็นปะเออ ไปฝึกแล้วยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งทุกสิ่งทุกอย่างหรือเก่งด้านใดด้านหนึ่งที่สุดแต่อย่างน้อยเรามีความสามารถเว้ยเราสามารถทำในสิ่งต่างๆได้มากมายหลายอย่าง แล้วเราจะทำให้ดีมากขึ้นไปด้วยตั้งเจตนาไปเลยเออ
เดี๋ยวอาจารย์จำเดี๋ยวอาจารย์จำได้คนเดียวไอ้นี่ ไอ้เด็กกระเป๋ารถเมล์มันเอามาให้กูเซ็น
อนุโมทนานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วอาจารย์เซ็นลายเซ็นเสร็จก็น่าจะไปแล้วเดี๋ยวผมอาจจะลงไลฟ์เนาะ เพราะเดี๋ยวต้องโลกๆนิดนึงนะ ใหญ่เลย อาจารย์เซ็นใช่หนังสือหนังสือนั่นหนังสือเขาถือหนังสือมานี่ดู ใครยังไม่มีหนังสือใครยังไม่มีปฏิทินนะฮะปฏิทินเนี่ยไม่ทันแล้วแต่หนังสือเนี่ยซื้อได้นะครับในตะกร้านะฮะที่เราแอดมินของเราขายแล้วก็ในตะกร้าของอาจารย์นะทุกคน แอดอาจารย์เป็นอะไรหมายถึงยังไงฮะ ใหญ่พักบ้าง ได้เลยจ้าเดี๋ยวก็พักนะ ดูที่ผลการปฏิบัติ
เป็นศิษย์อาจารย์จริงๆ มีปัญหาจาก
พี่แหลมมีคู่เฟสมีคู่แฝดเหรอคะไม่มีแฝดครับผมผมอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเกิดคลอดออกมาคนเดียวฮะ เก็บของกันดีกว่าเดี๋ยวต้องรีบไปนะ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเอาป้าอ้อยสวัสดีครับเอามาแล้วเหรอนั่งพักนั่งฟังตรงไหนเนี่ยอ๋อ
ป้าอ้อย มาแล้ว นั่งตรงเสาเนี่ย
ไม่เห็นเลย
ขนมขนมไหมคะ
อ๋ออนุโมทนาด้วยครับป้าอ้อย
ป้าอ้อยฝากงานชุมชนลองพิจารณาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์เนาะให้อาจารย์พิจารณาครับผมได้ครับป้าอ้อยขอบคุณครับแล้วยังไงเราไปกลับเลยไหมหรือว่า
อาจารย์พิจารณาดูได้ ขอบคุณมากนะลูกนะ ค่ะค่ะ กลับเลยก็บ้านอยู่ตรงบรมเจ็ดสิบสี่นี่เอง
อ๋อใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่ เหนื่อยเนาะ
จ้ะ
สู้ๆ
สู้ๆอาจารย์ก็ที่เหนื่อยที่สุดเลยคืออาจารย์ที่ไหน
โล
แต่ก็สู้เต็มที่
เห็นนั่งนั่งรถไลฟ์ยังเป็นพลังหนุ่มอยู่
อ๋อ
แหลมก็ดูแลตัวเองนะ
ครับผมได้เลยสบายมาก
ดูแลตัวเองกำลังสำคัญ กำลังสำคัญของอาจารย์
ครับ เดี๋ยวผมไปเก็บกล้องไลฟ์เก็บอะไรแล้ว
ได้ได้ลูกจ้ะ
ครับได้ครับอนุโมทนาด้วยนะครับป้า
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวมีอะไรเราคุยกัน
ได้คุยกันเนาะ
ครับ เดี๋ยวเอกสารไว้กระเป๋าโอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แล้วให้อาจารย์ได้พักก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดอาจารย์เซ็นหนังสืออยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์สดอีกทีหนึ่งตอนห้าโมงนะที่ชุมชนฤทธิ์พัฒนานะไปเจอกันได้นะครับฤทธิ์ชุมชนฤทธิ์พัฒนาพุทธมณฑลสายสองนะครับไปเจอกันได้อ่าไปเจอกันได้นะครับผม